สวัสดีครับ ยังไม่จบอีกนะวันนี้ <laughs> เนื่องจากที่ผมทำคลิปข้อเสียของเจ้า TANK- G มาก็มีน้องท่านหนึ่งมาบอกว่า พี่มันมีเฟิร์มแวร์ แล้วช่วยได้สำหรับ ความหน่วง นะ เดี๋ยวเรามา โหลดเฟิร์มแวร์กันแล้วเดี๋ยวมาลองกันดูว่า สามารถจะแก้ความหน่วงได้หรือไม่นะปะเจอกันเลย โอเค มา เจอกันที่หน้าจอนะฮะ อ่า ใครเข้ามาเอาไม่ใช่ ก็พิมพ์ Firmware TANK- G ได้เลย แบบนี้นะ Firmware TANK- G เข้าไปที่เหมือนเดิมครับ mweb คูเว็บเนี่ยนะ แล้วเข้าไปที่ Home จากนั้นเราไปที่ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็ไปที่ Firmware นะฮะ Firmware เขามี TANK- G เอ่อโอ้มันมีหลายอย่างนะ TANK- G วี ทู อ๋อ ของผมมันเป็น วี ทู นะอันนี้ดูให้เวอร์ชันให้ถูกต้องนะ มันมี TANK- G ธรรมดากับ TANK- G วี ทู ของผมเวลาเปิดมันจะเจอเป็น TANK- G วี ทู เราต้องโหลดให้ตกให้ตรงนะฮะ อันนี้เขาอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือน สี่ เลย มันเพิ่งจะ ห้า วัน อ่า ลองโหลดดู อีกอย่างวะ มันบล็อก มันบล็อก อ่า เดี๋ยวนะ ผมลองดูที่มันจะแก้บล็อกไหม อ่า มันบล็อกไฟล์ เดี๋ยวผมก่อนนะ เป็นแบบนี้ เป็นไฟล์แบบนี้มา ติดหรือยังไม่รู้อ่ะ อ่า เป็นไฟล์ จี ดับเบิลยู เอส ซี นะ เดี๋ยวผมดูก่อน นี่เป็นแบบนี้นะฮะ เป็น เอฟ ดับเบิลยู เอส ซี ไฟล์ อ่า YouTube เขามีวิธีการบอกนี่ไง เออ ถ้างมเองก็จะยากหน่อย นี่ เปิดวิธีการของเขาซะเลยก็จบ นี่นะ อ่ะ ดูไปพร้อมกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเลื่อนไป อ่า เลือก เอ๊ะ อย่างวะ ทำไมข้ามเร็วจังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยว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  Other Software อ๋อ โอเค เลือก M Upgrade เป็นภาษาจีนซะด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว กลับไปอีกที อ่า โหลดตัวนี้ก่อนนะ โหลดตัว Windows ก่อน อ่า จากนั้น ไปต่อที่ Other Software นะฮะ แล้วก็โหลด M Upgrade นะฮะ อ่า M Upgrade จากนั้นไปที่ Firmware โอเค เราแค่นี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวลืม อ่ากลับไป Other อ่าแล้วก็โหลด M Upgrade มาด้วยนะฮะ อย่าลืม เหมือนเดิมมันบล็อก โอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่า เดี๋ยวนะ ผมเข้าไปที่ดาวน์โหลดก่อน M Upgrade แตกไฟล์ก่อนนะ อ่าดูก่อน ถ้าเปิดเปิดได้เลยก็อาจจะไปได้เลย M Upgrade เพราะว่าผมโหลดมาหมดละอ่า M Upgrade โหลด M Upgrade อย่างเดียวนะฮะ แล้วก็เลือก Firmware ได้เลย Firmware does not confirm โอเค เลือกก่อน Firmware ที่เราเลือกไว้นะฮะ TANK- G ตัวนี้ จี ทู อ่าโอเค ตอนนี้เครื่องเปิดแล้วลองลองไป กดอัปเดต Firmware ได้เลยอ่ะตอนนี้เครื่องมันดับอยู่นะ เนี่ยเครื่องอยู่ข้างล่างเนี่ย ดับ มันดับ โอ ที เอ upgrade in progress อ่ะ ติดใหม่แล้ว อัปเกรดเสร็จแล้ว อู้อู้อู้ได้แล้วเหรอเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมลองไปเปิดดู จริงๆ บอกอะไรไม่รู้นะแค่เลือก อ่า จริงๆ อ่ะ ตัดให้เลยดูนะ พี ซี Software เราเลือกของ ตัวนี้นะ Windows เลือกก็คือติดตั้งก่อน มันจะเป็นต้องติดตั้งตัวนี้ไม่แน่ใจนะของ TANK- G จากนั้นเราเลือก Other Software Other Software แล้วก็เลือก M Upgrade นะ แล้วก็เลือก Firmware ที่เราอัปเดตด้วยว่าเป็น TANK- G เวอร์ชันไหนของผมเป็น TANK- G ทู TANK- G TANK- G เวอร์ชันสองเราจะเห็นก็ต่อเมื่อตอนที่เราเปิดตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้ขึ้นมา เราจะรู้ว่าของเราเป็นเวอร์ชันไหนของผมเป็น จี วี ทู นะถ้าเป็น จี วี หนึ่ง ก็ตามนั้นเนาะอ่ะดูที่ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อันนี้มันเริ่มต้นหนึ่งใหม่เลย อ้าวอย่างวะ มันแดงหมดเลย ผมผมกดอะไรมันก็แดงหมดเลย เดี๋ยวผมเปิดปิดเครื่องใหม่อีกทีหนึ่งนะเพื่ออันนี้มันมันเหมือนกับมันไม่เชื่อมต่อเลยนะ อัปเดตเซิร์ฟแวร์ซอฟต์แวร์ละปิดก่อน ปิดเปิดใหม่อ่ะโอเค เข้ามาใหม่เฮ้ยไม่มีอะไรเลยอะเอาจริง มันกลายเป็นสีแดงหมดเลย แต่ปัญหาคือ พวกนี้มันไม่ขึ้นอะไรเลยฮะ มันไม่ลิงก์อะไรเลยอะ มันมีคำว่า loop back ขึ้นมาด้วย อ๋อ เราอยู่ในหน้านี้ หรือว่าอยู่คนละหน้าวะ เดี๋ยวเดี๋ยว cancel ไปก่อน นะ ไม่เปลี่ยนเลยอะ อย่างวะ <laughs> หน้าจอไม่ยอมเปลี่ยนไปเลยฮะ มันมีมันมี loop back ขึ้นมาก็จริงนะ อ่ากด ไอ อาร์ เฮ้ย มันกลายเป็นว่าเราต้องไอ้นี่หมดเลยเหรอ มันหายหมดเลยฮะ ในหายหมดเลยอะทุกอันอะ โอ้ my god เดี๋ยวผมต้องกด restore factory reset ก่อนนะ อ๋อ restore กลับมาได้แล้ว อ่าโอเค เปลี่ยนละ อ่ากลายเป็นว่าพอเราอัปเดตเนี่ย ตัวเครื่องอ่ะ มันไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรในนี้เลย อ่ะ งั้น เสร็จแล้วนะ ถือว่าเราอัปเกรดละ อัปเดตละ เรียบร้อย มีคำว่า loop back ขึ้นแล้ว เห็นไหม loop back ปกติมันจะไม่มี loop back ในนี้เรากดไม่ได้นะฮะ แต่เราอัปเดต Firmware มันเรียบร้อยแล้ว มันก็ เขาบอกว่าแก้เสียงหน่วงนะ เดี๋ยวมาลองดูเลย ผมขอเสียบ สดๆ ให้ฟังกันว่าหายหน่วงหรือยังนะ ถอดเครื่องก่อนนะ แต่ว่าขอเล่นที่ตัว ไอ้นี่แล้วกัน ลำโพง Studio Monitor นะ ไม่ได้ต่อแอมป์กีตาร์ละ เพราะว่า ขี้เกียจต่อ <laughs> ฮะเรียบร้อยนี่อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ reset เป็นทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ที่ผมทำไว้คือหายหมดเหมือนกัน <laughs> ที่ผมทำไว้คือ ที่ผมทำไว้ที่เป็น เสียงที่เราใส่เอ่ออะไรวะ ลืมอีกแล้ว สมองไม่ค่อยดีช่วงนี้ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร ไอ อาร์ ไอ อาร์ โอ้ย ไอ อาร์ ลืม ไอ อาร์ ไปเลย อ่ะดูสิว่ามันจะ สามารถที่จะแก้หน่วงได้หรือไม่นะฮะ อันนี้คือเป็น Factory Reset แล้วนะฮะทุกอย่าง อันนี้อย่างที่เห็นรูปแรกนะ นี่เขาบอกว่าแก้บั๊กกับแก้เรื่องหน่วงแบบ ชัดเจนเลยนะฮะ คือทำมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ มา วัดกันเลยว่า ดีขึ้นหรือเปล่านะฮะจะจะตรงนี้ นี่ผมทำคลิปเท่าไหร่มันก็ไม่จบสักทีอะเออก็น้องๆเข้ามาตอบมาบอกอยู่เรื่อยๆนี่ ก็ลอง <laughs> ต้องทำไปเรื่อยๆอ่ะเปิดเครื่องก่อนนะจ๊ะ อ่ะเปิดเรียบร้อย อันนี้เป็นเสียง preset แล้วนะ เพราะว่ามันอัพแล้วมันหายไปหมดเลย อ่ะลองดูฟังช่วยกันฟังชัดๆว่า มันดีขึ้นมากแค่ไหนนะฮะ สำหรับ Firmware ตัวนี้ เฮ้ย ดีขึ้นนะ เฮ้ยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอันนี้อันนี้ไม่โกหกเลย <laughs> ดีขึ้นจริง เออ เฮ้ยดีขึ้นเลยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เฮ้ย เออก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับที่ผมลองกับบอสจิกร้อยนะมันก็ยังมีความที่ เงียบอยู่ มันมีช่วงจังหวะที่มันเงียบหายไปอยู่นะประมาณนี้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน preset อื่น ตอนนี้ก็คือหาย นะ นะ อ่ะเอางี้ดีกว่าเพื่อความไม่ เอ่อเพื่อความที่ทำให้เรารู้ว่ามัน มีความเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนเดี๋ยวผมจะเล่นกับจังหวะกลองแล้วก็ลองเปลี่ยน preset ให้ดูมันจะเห็นว่า มีความแตกต่างหรือเปล่าประมาณนี้กว่าเนาะเออแบบนี้เพื่อความชัดเจนแต่ว่าเท่าที่ฟังดูเนี่ยมันมี ความ ใกล้กว่าเดิมมันไม่ห่างเหมือนเดิมแล้วแบบว่า ในช่วงแรกที่ที่เราลองกันเนี่ยมันแบบปึ๊บปึ๊กปึ๊กหายเลยปึ๊กหายปึ๊กหายประมาณนั้นแต่ตัวนี้มันแบบว่าเห็นได้ชัดเลยว่า มันเร็วขึ้นนะ เนี่ย เปิดจังหวะกลองดูนะ เอาช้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 าๆดีกว่า เดี๋ยวหาจังหวะช้าช้า โอ้ช้าไป เดี๋ยวผมหาจังหวะช้าๆนิดนึง อ่ะฟังพร้อมๆกัน ขอเหยียบดีกว่าขอเหยียบดีกว่ามาใช้มือใช้มือผมดีดด้วยเดี๋ยวจะไม่จะเป็นการเสียเปรียบ อ่ะแบบนี้ดีกว่า ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เห็นไหม อันนี้ขนาดความเร็วที่ แปดสิบเก้านะฮะถ้าบอกความเร็วเราสูงขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ผมจะเลือกความเร็วที่เป็น tempo สูงขึ้นกว่าเดิมหน่อยอ่ะ อ่ะลองดูแบบนี้นะ เดี๋ยวหาเสียงก่อน ไม่ทันอยู่ดีอะ อ่ะ โอเค บทสรุปนะฮะ ก็ มันช่วยเรื่องเสียงที่ มันแบบว่าเวลาเปลี่ยนน่ะมันมีความที่จะ ต่างกันเยอะประมาณนั้นเช่นเราบอกว่าเราเล่นเสียงคลีนแล้วไปเปลี่ยนเป็นเสียงแตกเนี่ย มันมันเป็นระยะของของความห่างถูกไหมฮะเนื่องจากคลีนกับแตกไปเนี่ย มันเสียงมันจะถูกเหมือนกับ boost ขึ้นมามันจะดังแบบดังเบาปกแปกปกแปกประมาณนั้นเนาะแต่พออัปเดตมาเนี่ยเสียงตรงนี้มันน้อยลงนะฮะน้อยลงแต่ความห่างก็ ถือว่าเร็วขึ้นอยู่นิดนึงแต่ถ้าเราเล่นกับเพลงเร็วๆเหมือนผมทำให้ทดสอบไม่เห็นนะเล่นกับเพลงจังหวะที่เร็วหน่อยเนี่ยไม่ทันจริงๆไม่ทันนะฮะเล่นกับ ความเร็วที่ประมาณแปดสิบกว่าๆเก้าสิบกว่าๆเนี่ยก็ ก็เกือบนะแต่ผมมันต้องช้าไปเลยอ่ะผมต้องรู้ว่าช้าช้าไปเลยแบบนี้ อ่ะ เปลี่ยนเสียงแตก แล้วก็ยังช้าอยู่ มันมีช่วงจังหวะที่มันหายเหมือนเดิม เราเปลี่ยนเป็นโซโล่นะ โอเค <laughs> จบแล้วจบจบแล้วจบแล้วนะ ก็ ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็นิดนึงนะเป็นเพลงช้าๆผมว่าก็คงจะนั่นนะแต่ว่ามันก็ยังมีความห่างอยู่ดีนะของจังหวะที่เราเหยียบอยู่ดีนะฮะมันไม่ได้ติด ต่อเนื่องกันเลยประมาณนั้นนะโอเคก็ขอบคุณน้องด้วยนะฮะที่บอกมานะฮะทางคอมเมนต์อ่ะ เฮ้น้องขั้นไหนวะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูนิดนึง อ่า อ่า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  อ่าผมบอกวิธีไปแล้วเนาะสำหรับการอัพอัปเกรด Firmware นะฮะ อ่าน้อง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 ที่บอกมาอ่ามีอะไรก็บอกกันต่อเนื่องไปอีกนะฮะเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนอื่นด้วยนะอ่าน้องนี่นะ Firmware ล่าสุดแก้เสียงหน่วงดีขึ้นเยอะเลยครับอ่าโอเคดีขึ้นเยอะนะฮะ ก็อาจจะเป็นที่ว่า เสียงที่ความที่มันระดับเสียงที่ต่างกันนะมันทำให้รู้สึกว่ากลมกลืนขึ้นนะโดยเวลาเราเปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนเสียงนะ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้ติดต่อเนื่องนะมันก็จะกึกอยู่ดีกึกอยู่ดีนะประมาณนั้นเห็นได้ชัดอย่างที่ผมทำ กับการเล่นตัว backing track ไปพร้อมกันเล่นจังหวะกลองอะนะเพราะยังไงเราต้องเล่นตามกลองทำอะไรอยู่แล้วเนาะจังหวะกลองจังหวะเบสอะไรก็แล้วแต่ยังก็ยังมีเสียงที่ขาดหายอยู่ดีนะฮะก็ยังไม่ได้แก้ได้นะเดี๋ยวรอดูต่อไปว่าเขาจะทำ Firmware ขึ้นมาใหม่เพื่อจะแก้ตัวนี้ได้หรือเปล่าประมาณนั้นนะโอเค มันยังเล่นได้เยอะเนี่ยตัวเนี้ยตอนนี้ผมมีกลุ่มตัว ตัวนี้นะแทง TANK- G ก็ลองเข้าดูที่คอมเมนต์ด้านล่างก็แล้วกันนะกลุ่มเข้ามาค่อยเข้ามาคุยกันใครมีปัญหาอะไรก็เข้ามาคุยกันผมก็อาจจะไม่รู้มากมายเท่ากับคนที่ใช้มาก่อนนะก็ขอให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มมันจะได้มาช่วยกันนะแก้ปัญหาถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะช่วยได้ประมาณนั้นก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องๆด้วยนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสำหรับการทดสอบแบบวันนี้ โหเพิ่มไปอีกหลายคลิปเลย <laughs> ลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ